สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเป่า โน้ตโครมาติกนะครับหรือว่าโน้ตครึ่งเสียงนั่นเองนะครับก็เรียงจาก โดต่ำไปโดสูงเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สิบสองครึ่งเสียงนะครับซึ่งจะเรียงจากโดขึ้นไปเลยแล้วก็วันนี้จะสอนในระดับของ เสียงต่ำนะครับก็คือออกเทปแรกนะครับออกเทปแรกโดถึงโด จะมีสิบสองเสียงนะครับแล้วก็ขลุ่ยที่ใช้ ในการประกอบการสอนวันนี้เนี่ยจะเป็นขลุ่ยฝึกหัด ราคาประหยัดนะครับแต่ว่าเรื่องเสียงก็มีความมาตรฐานในระดับหนึ่งนะครับก็ลองฟังดูนะครับเดี๋ยวผมเทียบดูกับเมโลเดียนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป่าพร้อมกันไปเลยนะครับเป็นเรียงขึ้นไปจนโดต่ำถึงโดสูงนะครับสิบสองเสียงนะครับ ลูกพร้อม พอ พอพร้อมกันนะ พอพร้อมกัน ก็ ครบแล้ว <laughs> ครบแล้วนะครับครบสิบสองเครื่องเสียงวันนี้เอาแต่อันนี้ก่อนเอาแต่เสียงต่ำก่อนเนาะ เอาแต่เสียงต่ำก่อนนะครับเพราะว่า เสียงสูงของสิบสองเครื่องเสียงเนี่ยมันบางบางตัวจะจับไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ เริ่มจากโดก็คือโดตัวปกตินะครับก็เป่าเสียงปกติ ต่อไปก็จะเป็นโด sharp นะครับเรียงขึ้นข้างบนนี้จะจะเรียกเป็น sharp นะครับโด sharp ก็ถ้าเป็นโด sharp ต่ำก็เปิดรูล่างครึ่งรูนะครับเฉพาะรูนิ้วก้อยนะครึ่งรูอย่างนี้นะครับก็จะได้เสียงเป็นโด sharp เดี๋ยวผมจะขยับมาใกล้ๆอีกนิดนึงอาจจะได้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวลูกนั่งเป็น อยู่กับพ่อก่อน ดึกแล้วกลัว <laughs> นะครับโดก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็โด sharp ก็จะเปิดครึ่งรูประมาณนี้แค่ให้เห็น ไหนลูกลองเป่าโด sharp ให้พ่อ หนึ่งตัว เสียงที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะโด sharp นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเร เรก็ปกติเลย นะครับแล้วก็เร sharp ก็คือกดนิ้วก้อยลงแล้วก็ยกนิ้วนางขึ้นนะครับก็จะได้เสียงอย่างนี้ ลูกขอเร sharp <laughs> ขอเร sharp ได้ละเนี่ยเป็นเร sharp นะครับจับอย่างนี้นะครับต่อไปก็มีก็จับปกติ แล้วก็ฟา มีกับฟานี่เป็นครึ่งเสียงนะครับ ไม่ใช่เต็มเสียงนะครับ ได้ฟาละ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฟา sharp ฟา sharp ต่ำก็ปิดหมดครับแล้วก็ยก นิ้วชี้ขึ้นนะครับก็จะได้เสียงอย่างนี้นะครับ ลูกขอฟา sharp ฟา sharp ฟา sharp ต่ำนะครับก็จะได้เสียงแบบนี้ต่อไปก็จะเป็นซอนซอนก็ปกตินะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นซอน sharp ซอน sharp ก็คือจับตำแหน่งเรนะครับแล้วก็ยกนิ้วนางข้างซ้ายขึ้นนะครับ จับตำแหน่งเรแล้วก็ยกนิ้วนางข้างซ้ายขึ้นเป็น ซอน sharp นะครับ เสียงเป็นแบบนี้ลูกขอซอน sharp ซอน sharp นี่ซอน sharp ต่ำนะครับต่อไปก็จะเป็นลา แล้วก็ โน้ตต่อไปนะครับก็จะเป็นลา sharp นะครับหรือที่เราชินหูกันคือ T flat นั่นเองนะครับลา sharp นะครับ ลูกลา sharp อีกหนึ่งตัว เนี่ยลา sharp ก็จะจับแบบนี้นะครับก็ จับในตำแหน่งของฟานะครับแล้วก็ยกนิ้วกลางข้างซ้ายขึ้นเป็น ลา sharp หรือเป็น T flat นั่นแหละครับตัว เรียงขึ้นวันนี้จะเรียกเป็น sharp นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ทีนะครับ แล้วก็โดสูง ทีกับโดนี่เป็นครึ่งเสียงนะครับไม่มีขั้นกลางอีกแล้วนะครับเป็นครึ่งเสียง ก็จะเรียงได้อย่างนี้นะครับถ้าเวลาเป่าเรียงก็เรียงขึ้นไปแบบนี้ นะครับอีกรอบนะครับเดี๋ยวลูกนับให้พ่อนะหนึ่ง สองอย่างนี้นะ เดี๋ยวนับให้ลูกนับนะครับอ่ะหนึ่งเริ่มจากหนึ่งถึงสิบสองถึงแค่สิบสอง อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
แล้วก็ อันนี้เป็นคู่ของโดนะครับก็รวมแล้วเป็น สิบสอง ครึ่งเสียงนะครับลองฝึกกันดูนะครับอันนี้เป็น โครมาติกของในออกเทปที่หนึ่งก็คือในใน ในรอบที่หนึ่งนะครับ ในรอบที่หนึ่งออกเทปที่หนึ่งของโดนะครับในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นเสียงต่ำดีกว่านะเพราะว่าอีกรอบมันจะเป็นเสียงสูงแบบนี้ครับ เพราะรอบนี้เราจะ เป็น สิบสอง ครึ่งเสียงของเสียงต่ำแบบนี้ นะครับเป็น สิบสอง ครึ่งเสียงของเสียงนี้ก็ <coughs> ขออภัยครับก็ลองฝึกดูนะครับลองฝึกตามอันนี้เป็น <coughs> วิธีการฝึก ที่ตรงกับ ตารางโน้ตที่ผมให้ไปทั้งหมดยกเว้น ตัวโดชาร์ปสูงตัวตัวโดชาร์ปต่ำนะครับซึ่งในนี้ผมไม่ได้เขียนไว้ก็ โดชาร์ปต่ำก็เปิดครึ่งรูอย่างนี้นะครับในในตารางเนี่ยผมจะเขียนไว้แต่โดชาร์ปสูงนะครับโดชาร์ปสูงซึ่ง ก็ง่ายๆก็เปิดอย่างนี้นะครับเปิดแบบนี้เลยนะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สอนเป่า โน้ตโครมาติกนะครับ หรือว่าครึ่งเสียงนะครับ ก็ลองเป่ากันดู ผมมีตารางโน้ตนะครับ ผมมีวิธีแล้วมันเป่าได้จริงและเทียบกับเครื่องสากลได้จริงนะครับ ก็ขลุ่ยก็เป็นขลุ่ยราคาประหยัดด้วย ขลุ่ยราคาถูกด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้เรียนมาก็จริง แต่ว่าเราสามารถเทียบกันได้ แล้วก็มีตารางมีอะไรให้ฝึกได้ ไม่ได้ทำแบบ มั่วๆนะครับ ว่ามีตารางมีเทียบสามารถฝึกได้ สามารถเป่าได้ด้วยนะครับ ก็ลองกันดูนะครับ ลองฝึกดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ กับลูกสาวขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านฝึกอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ